มามาอีกแล้วตัวเล็ก อาสามารถสามารถ
เรียงแถวเข้าแถวเข้าแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่อย่าเพิ่ง เด็กเหยียบทุกคนเหยียบเด็ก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ยัง เดี๋ยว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  เด็กเด็กเหยียบเหยียบ
ครับทุกที่
ครับ
ที่ที่จะแสดงออกอย่างข้อเรียกร้องมันมีสักอย่างครับเพียงแต่บอกให้คนรู้ว่าเอ่อที่คนคนกลุ่มหนึ่งที่ทำการเหยียดหยามศาสนาเนี่ยหมู่เฮาบ่พอใจ
ครับ
ซึ่งซึ่งหมู่เฮานี่ถือว่าเป็นการแสดงออกโดยบนพื้นฐานของวัฒนธรรมไทยอย่างดี
ฮอตฮอตตอบ ฮอตตอบ
ถ้าเป็นที่อื่นนี่ต้องรุนแรงนะบางคนมีด่าพ่อด่าแม่เฮาด่าศาสดาเฮาด่าด่าด่าพระศาสดาเฮาซึ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่ถามว่าถูกต้องก็บ่ถูกต้อง ที่เกิดการรุนแรงมันเฮาถึงมาแสดงออกด้วยกันสันติว่ามาแจ้งให้รู้ที่เฮากล่าวไปเนี่ยบ่ได้กล่าวอย่างนะครับกล่าวบอกว่าบ่มีใครเป็นเจ้านอกจากอัลลอฮ์แล้วก็มีนบีมูฮัมมัดนี่เป็นรอซูลแล้วก็อัลลอฮ์นี่ยิ่งใหญ่แจ้งห้วยอีครับแจ้งห้วยอีนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เป็นภาษาอาหรับ
ครับผมอัน เรื่องหลักก็คือเรื่องเดิม
เรื่องราวคือเนี่ยคือคือแบบแสดงความแบบพอใจที่เอ่อที่ประเทศอเมริกาเอาสร้างหนังแล้วจะเหยียดหยาม
ครับ
ท่านศาสดาของเรา
ครับผม
อ่า
ก็คือมีข้อเรียกร้องอย่างก่อนในในฐานะของพี่น้องมุสลิมเชียงใหม่
ก็บ่มีครับพวกเราไม่มีข้อเรียกร้องอะไรนะมาแสดงออกว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเรา
ไม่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  มุสลิม
เราถูกทำร้ายทางจิตใจทางจิตวิญญาณ
ครับผมแล้วหลังจากนี้จะมีการเคลื่อนไหวอย่างนี้ต่อ
บ่มีครับบ่มีครับ บ่มีอย่างฮะหมู่เฮากับพบปะกันธรรมดาปกติ
อันนี้เดินทางมาจากสุเหร่าที่ไหนครับ
อันนี้มาจากคือที่เฮาละหมาดรวมเหมือนที่จังการก็มีนะฮะที่หลายๆจุดฮะในในสี่เนี่ยแล้วก็พอหูข่าวกันก็มาขับรถมากันผมเองก็มาละหมาดผมบ่ฮู้
ครับ
เดี๋ยวผมมาละหมาดเสร็จมาเจอนี่เป็นเพื่อนกันพวกกัน <coughs> ก็มีการเดินก็ได้เดินร่วมมาด้วยกัน
กับเรื่องการเหยียบธงสหรัฐแล้วก็มีการเผาธงนี่คือเป็นการแสดงความบ่พอใจ
อันนี้เป็นการแสดงออกของแต่ละคนแต่ละฝ่ายนะฮะ
ครับ
อ่า ก็เป็นเป็นการแสดงออกแต่ละฝ่ายถ้ามัน แต่อย่างอย่างเฮานี่อย่างเฮาเป็นคนไทยเนาะผมเป็นมุสลิมเมืองไทยเนี่ยผมเองก็แบบแบบแบบจะได้
ครับผม
อ่าแบบแบบก็บ่ชอบเท่าใดแต่มันการแสดงออกมีหลาย ๆ อย่างเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เบาบางที่สุดละ
ครับ ครับ
เบาบางที่สุดละถ้าเปรียบเทียบกับที่ว่าเปิ้น คือเหยียดหยามอะว่าศาสดาเฮาเป็นคนที่บดีอะไรอย่างต่าง ๆ นานา ซึ่งเชื่อว่าหมู่เฮาคงเข้าใจ
ครับ
ถ้าได้อ่านก็คงมันมันเป็นการที่ทำร้ายจิตใจนักลงไป
ครับ
ไม่ไม่คือวันวันวันศุกร์นี่นะฮะวันศุกร์นี่จะเป็นการละหมาดปกติเลยเพราะว่าวันยุมอาคือวันที่มารวมกันนะฮะเอ่ออาทิตย์เอ่อเจ็ดวันที่รวมวันเนี้ยแล้วก็มีการฟังคำเทศนา นะมีการเทศนาแล้วบางประเทศอย่างประเทศประเทศประเทศปากีวันเนี้ยเปิดประกาศเป็นวันหยุดราชการเลย
ครับผม
นะฮะแล้วประเทศเอ่อมุสลิมเขาหลายที่ครับก็แสดงออกด้วยวิธีนะแล้วแต่ว่าจะยื่นหนังสือก็จะมาจะได้การอันนี้คือมันเป็นเป็นเป็นกลุ่มชนมาง่ายๆครับมากันเนี่ยเป็น แสดงออกง่ายๆ
และอย่างช่วงก่อนที่เรายื่นหนังสือหนังสือไปได้มีเสียงตอบมาจากกงสุลในพ่อง
อ่ะเฮาเฮาบอกเรื่องครับ อันนั้นบางบางอย่างมันก็มีการลักกันทำกันพ้องกันเขาก็บอกเรื่องอย่างไรมันแล้วแต่ว่าใครจะเนี่ยจะใด อันนี้คือสาเหตุหนึ่งคือที่ว่าเกิดการ คือการทำงานว่าอย่างเชียงใหม่เขานี่มันมีอิสลามอยู่ประมาณหมื่นกว่าคน
ครับ
มีสิบกว่ามัสยิดถ้ามันได้ได้บอกกล่าวกันแล้วมาทำเนี่ยมันอาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำ
ใจที่เฮาอิสลามเขาถูกเหยียดหยามเขาจะมาแถมมาว่าที่ไหนก็แล้วแต่
คือเนี่ยมามาได้ครับมาเป็นแถวแล้วก็ที่เขาปิดถนนอ่านละหมาดไหว้พระเจ้า
ถ้าเขาจะมาต่อ
ถ้าเราโดนโดนกดขี่อย่างอี้นะฮะในเรื่องของการเหยียดหยามรอซูลุลลาห์ของเราท่านพ่อแม่พี่น้องครับในนามของยามาทั้งหมดอันนี้ไม่ใช่ของใครจัดนะครับผมมีคณะไหนจัดนะฮะเป็นการจัดเป็นการมาด้วยหัวใจของเราอีกครั้ง ฟีมาลิลละกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพ ถ้าเราต่างคนต่างปิกบ้านไข่บ้านมันนะครับ